เว้ามาก็เป็นตาอยากหัวคักพี่น้อง รีวิวการไปตลาดของยายอ้วนพาเพลินกับสาวแหล่พี่น้อง มื้อนี้คิดจั่งใดบุ อยากพากันนั่งมอเตอร์ไซค์เข้าตลาดพะนะ เหตุมันก็เกิดขึ้นจากสาวแหล่เพิ่นว่าอยากไปเฮ็ดธุระในตลาดพะนะพี่น้อง ในเมืองพะนะ ข้อยก็เป็นคนขี้คร้านขับรถยนต์ขับรถกระบะ ข้อยก็เลยเสนอให้ลาวขับรถพ่วงข้างไป พอแต่มาฮอดเคิ่งทางเท่านั้นล่ะพี่น้องเอ้ย แดดคักแดดแน่ แขนข้อยจนว่าไหม้จนว่าแดงหมดแล้ว ซุมเพิ่นทำงานอยู่ถนนเพิ่นก็ขยันขันแข็งคักเนาะ สู้ๆไปเด้อจ้าเนาะ เป็นกำลังใจให้เด้อ นี่ล่ะเนาะเพิ่นว่ามักง่ายได้ยากพี่น้อง รถกระบะก็มีก็บ่ขับมา แทนที่สิได้นั่งในรถแอร์เย็นๆฉ่ำๆ กะกลับต้องมานั่งตากลมตากแดดพี่น้อง สมน้ำหน้าห่าเดียวเนาะ หลังจากผ่านทางใหญ่ถนนลาดยางมาแล้วก็มาสู่ถนนคอนกรีตพี่น้อง ซึ่งกำลังแตกลายงา พร้อมที่จะสู่กระบวนการซ่อมแซม ไม่รู้ว่าปีใสสิมาซ่อมให้ดอกพี่น้อง ขับดีๆเด้อสาวแหล่เอ้ย หลุมก็แฮงหลาย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ดากข่อยหมุนแล้ว นี่ก็มาถึงเคิ่งทางแล้วพี่น้อง ก่อนสิขึ้นถนนใหญ่หรือว่าถนนมิตรภาพก็ต้องผ่านซอยนี้ซะก่อน ขึ้นสู่ถนนมิตรภาพแล้วพี่น้อง อันนี้เป็นสายเลี่ยงเมืองของเฮาเด้อพี่น้อง สู่อำเภอบ้านไผ่เนาะ ซึ่งเฮาจะพากันไปทำธุระอยู่ในเมืองว่าซั่น ซึ่งธุระสาวแหล่ข่อยก็บ่ฮู้จักดอกพี่น้องว่าลาวสิไปเฮ็ดหยัง ก็ต้องติดตามต่อไปเนาะว่าลาวสิไปเฮ็ดอิหยัง ข่อยก็เป็นเพียงผู้มาเป็นหมู่ลาวซื่อๆ ขณะนี้ก็ได้เดินทางมาถึงสี่แยกอำเภอบ้านไผ่แล้วพี่น้อง สาวแหล่เพิ่นก็สิมุ่งเน้นไปไสบุ ยายอ้วนก็บ่รู้ดอก พอแต่มาฮอดหน้าที่ว่าการลาวก็เลี้ยววาบเข้าไปพี่น้อง วัดใดแท้ ลาวสิมาวัดสายตาเพื่อจะทำการตัดแว่นตาว่าซั่น
จอดนำเลานั่นล่ะ จอดนี่นำเลานั่น
แกน
เบิ่งหนังสือเบิ่งโทรศัพท์ไกลๆเขาเห็นบ่ครับ เบิ่งไกลๆเห็นบ่
ใกล้
แม่นเบิ่งหนังสือธรรมดาเนี่ยเบิ่งเสียงไม่ไปเห็นดิเบิ่งโทรศัพท์เขานี่เห็นบ่
ๆบ้าน รักขับรถอะมัน รักขับรถไม่เห็น
เดี๋ยวลองเสียบเล่นมันดีกว่านะครับเนาะ เสียบเล่นตาตาตา
ไปใส่อ่ะ
สร้างเป็นรับรองก็ดีก็ดี
เอา บ่ไปหยัง ที่มาบ้านเดินไปเด้
คุณจะเสียเขาเห็นมาครับในตาเปล่าเขาเนี่ย
เห็นอยู่ครับ
ชัดเจนนั่นสิเห็นเนาะ อะไรอันนี้ครับเรื่องอะไรชัดเจน ระยะนี้
เป็น เวลาจะไม่ดี อันไปอันตัด เดินทางก่อนนะตัด
<laughs> คือเป็นสั่นอีหยัง
แนวสายตา
มาฮอดแล้วก็หิวน้ำซะละพี่น้อง เพราะว่าผ่านลมผ่านแดดมาพี่น้อง ยายอ้วนก็ปล่อยให้สาวแหล่คุยกับช่างตัดแว่นตาอยู่ตรงนั้นเนาะ ยายอ้วนก็มาสั่งน้ำมะพร้าวหนึ่งแก้ว แล้วก็น้ำโค้กหนึ่งแก้วเนาะ เอาไปเสิร์ฟคุณนายเพิ่นนำเนาะ ส่วนยายอ้วนก็จะทานน้ำมะพร้าวน้ำโค้กเป็นของสาวแหล่เด้อจ้า หลังจากที่ได้แว่นตาแล้ว สาวแหล่เพิ่นก็ได้มาสั่งขนมเพื่อจะเอาไปขายนำรถโต่งเต่งหรือว่ารถพุ่มพวงของเลามื้ออื่นเช้านะจ๊ะ ขนมน่าทานมากๆเลย หลังจากได้ขนมและแว่นตาเสร็จเรียบร้อยทุกอย่างก็บึ่งหน้ากลับบ้านซะแล้วพี่น้อง ก่อนสิกลับก็แวะร้านลูกชิ้นข้างทาง เพราะว่าเฮามาเฮ็ดธุระในเมือง เฮ็ดธุระอีหลีพี่น้อง บ่ซื้อหยังกิน บ่กินหยังจักอย่าง เกิดอาการหิวข้าว เห็นร้านลูกชิ้นจอดข้างทาง เรียบร้อยเลยจ้า ยายอ้วนหิ้วข้าวยัดข้าวบึบๆ กินเทิงรถพ่วงรถซาเล้งเลย ก็เดินทางต่อไปจ้า เดินไปเดินมานั่งพับขาไปพับขามาพี่น้อง ตะเกียวกินตีนข่อยแล้ว ขออนุญาตเหยียดจักหน่อย เฮ้ย จะเป็นตาอยากหัวคัก แดดฮ้อนบ่ฮ้อนก็เบิ่งสีหน้าและทรงผมข่อยโลดพี่น้องจ๋า เฮ้ย อยากหัวเด้เนาะ
เนาะฝนบ่ตกห้ามเฮา ไคอยู่มันตกไปก่อน เบิ่งทางแหน่ โอ้ย บุบะ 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 ถนนแตกลายงา ไปกันต่อ ฝนตกแฮงเสย เสือเป็นฝนตกน้ำ
ฮอดทางแวะเข้าบ้านเฮาแล้วพี่น้อง ตอนนี้ฝนตกรินปรอยๆ แต่แดดยังออกอยู่เด้อจ้า
ฝนตกอีกแล้ว
จบการรีวิวการนั่งรถพ่วงข้างหรือมอเตอร์ไซค์เข้าในเมือง
ที่ใกล้ฮอดบ้านแล้วเด้
ซึ่งไม่ได้นั่งนานมาก จนว่ายายอ้วนจำบ่ได้แล้วพี่น้อง